สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าคะจัดส่งนะคะสินค้านะคะไปให้กับคุณพี่อนงรัตน์ค่ะ คุณลูกค้าอยู่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้นะคะเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอวันนี้คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ จะเป็นสีชมพูบานเย็น สีชมพูบานเย็น วันนี้คุณลูกค้าเลือกรับสองชิ้นค่ะ คุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สามารถนำไปตัดชุดได้เลยคุณลูกค้าขาเพราะว่าถ้าผ้าหนึ่งชิ้นแบบนี้สามารถนำไปตัดเสื้อใช่ไหมแล้วผ้าอีกหนึ่งชิ้นเราก็สามารถนำไปตัดผ้าถุงใช่ไหมคะวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นค่ะเก้าร้อยแปดสิบบาทเก้าร้อยแปดสิบบาทคุณลูกค้าจะได้รับนะคะถุงผ้าจากบิชช็อปใบใหญ่ๆพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้แถมให้ฟรีหนึ่งใบไม่พอแค่นั้นค่ะคุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะที่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องลายผ้าสโลงนะคะแถมไปให้ใช้ฟรีอีกเป็นเซตแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่เก้าร้อยแปดสิบบาทแต่โปรโมชั่นที่แถมถุงผ้าแล้วก็กระเป๋าสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะถึงแค่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดชุดคุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อคุณลูกค้าจะนำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นกระโปรงหรือว่ากางเกงหรือว่าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านคุณลูกค้าจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนแจ้งกับแอดมินได้เลยเดี๋ยวแอดมินแนะนำให้คุณพี่จ๋าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะสนใจติดต่อสั่งตัดเสื้อสนใจติดต่อสั่งตัดผ้าถุงสนใจติดต่อสั่งตัดชุดไทยวันนี้นะคะชุดไทยสวยๆเสื้อพร้อมผ้าถุงวันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ถ้าคุณลูกค้าทราบรายละเอียดของตนเองสามารถโทรเข้ามาสั่งตัดได้เลยทางร้านของเราตัดให้ได้แน่นอนขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดไซส์ของตนเองเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะนะคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้แล้วนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสวยๆแบบนี้นะซึ่งเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะเลือกนำมาตัดเสื้อที่นุ่มสวมใส่ในวันนี้ค่ะที่นุ่มใส่อยู่สีอะไรสีกรมเข้มค่ะสีกรมเข้มนะคะคุณลูกค้าค่ะสีน้ำเงินเข้มที่เรียกว่าสีกรมนั่นเองสีน้ำเงินเข้มหรือว่าคุณลูกค้าจะเรียกว่าสีกรมก็ได้นะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้